อ่าขอขอบคุณขอบใจเนาะทางแม่วีภพรจากสหรัฐอเมริกาเนาะที่ทาง
ยู เอสเอ
ข่อยก็ดีมุกดีใจ ให้รับไม่รวยต่อไปให้มีเงินมีทองกลัวได้คอยอีกส่งมาให้คอยสร้างอยู่พี่อ่า
โดย
เพราะนั้นให้อยู่ดีไม่แห้งอันมาช่วยเหลือลูกหลานอยู่ทั้งนี้ทั้งสร้างทั้งนี้เฮ็ดทั้งนี้ของน้ำ
โดย
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวย บ่ให้ช่วยเทื่ออ่า
สาธุ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาวเท Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับช่องบาวเทมานี่เนาะพ่อแม่พี่น้องบาวเทกิสิภาพพ่อแม่พี่น้องมาที่บ้านน้องแดงคือเก่าพี่น้องเนาะโดยก็คือสิเอารางวัลพี่น้องมามอบให้ทั้งสร้างเพิ่นแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไปแจกข้าวจีนำพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องไปครับไปชมกันเลยพี่น้องพี่น้องเนาะก็มาต่อจากคลิปที่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> นี่แหละมันนี่เสียผักจีมาเจกทางสร้างมันก่อนมันนี่พี่น้องเอ้ยบาเทก็ซื้อมาแต่ตลาดแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสร้างมันก็หากินข้าวยากพี่น้อง อ่าตา เบิ่งจะเอาผักจีให้เบิ่งก่อน โอ้พี่น้องถงบ้าไงเนาะ โอ้ตา เดี๋ยวที่เปิดก่อนพี่น้องเอ้ย จะบูดบ่แล้วไปจ้ะเนาะ <laughs> แต่เศร้าคน อ่าอาสร้างอะ ผักจีมือเปื้อนซ้ำเนาะอ่าปูนพี่น้องเอ้ย โดย โอ้อ่าติดบอกแก้วแหละซิดกว่านี้บ่ได้บ่สร้างซิดรถเป็นยังนี่
เจ้าชิดหรือบ่
แม่นแม่นเอาซิดเลยต่อเลย
เออได้เอา ได้
อ่ะพ่ออ่ะ อ่า โดยสบายดีบ่ครับ เอาเด้อสร้างเด้อ เป้านี่เด้อนี่เด้อลองถอยมันเหยียบได้ โอ้ยันเปื้อนเลยเนาะ อันนี้นะของเจ้าเลย อ่ะของสร้างเองเพื่อนอันนี้ <laughs> อ่าโอ้พี่น้อย โอ้พี่น้องเดี๋ยวสิไปทางพุ่นก่อนทางทีมงานสร้าง ผู้แผนกกันเฮ็ดเฮ็ดสร้างพี่น้อย ผู้ทางบ่าวพามีสบายเด้อ อี พี สองเนาะ
สบายดีว่าเท่
โดย
จะมาแจกหยังอะนะ
เจ๊เขาจี้ยอมบ่
โอ้เอาเอาเอา
อ่ะ <laughs> เหลือลายอยู่เอามาลายอยู่วันนี้สิบห้าก้อนพู
เหลือหลายอยู่บ่ โดยโดยอ่ะพี่น้องเลยเนาะ
อาสร้างอ่ะ
โอ้ขอบใจขอบใจขอบใจ
โดย
ทางประเทศสแนลพี่น้องเลยมานำกัน
อาผู้นั้นเด้อ ฟังอยู่บอกผู้นั้นให้เพิ่นแน่
ใจหลายๆกำลังปูสาดให้น้องอยู่
อ่าพี่น้องเอ้ย โอ้คักแล้วบัดนี้เนาะ ผู้ปิดอันนั้นคักอย่างดีคักคัก
งามบ่บ่เท่
ปิดลายอันดอกไม้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเป็นพุ่นโอ้ยโอ้ยประตูอะไรเนาะ <laughs> ทางใดน้องเด้งไปทางใดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ป้าทางแม่เพิ่นก็ได้ อ่าจ้ะ เจ็บสั่งเด้เนาะ เป็นครัวใหม่แล้วครับกะลิบัดนี้โอ้โหโต ตั้งถั่วล้างบวงบ่เอ้ย อ่ะเขาจี้อ่ะ เฮ็ดได้ได้เอานะ <laughs> บุญภาก็ได้ครับว่าหยอกก็ซื้ออ่ะจับเอารถ <laughs> พี่น้อง <laughs> มีหยังพอดี <laughs> มีหยังดังไฟอยู่เทิงบ่
โดย
ระวังเด้อไฟใหม่เด้อเด้อ เอาอันอันนั้นมาอันนั้นนี่ผูน้องเดงมาแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาล่ะมามาเอาเนี้ย อ่ะ โดย ยังเหลือสองก้อนบัดนี้เอ้ยอ่า อ่ะน้องบิวให้น้องบิวล่ะ อ่ะโดย บ่พอกับซ้ำเนาะ <laughs> เป็นได้บัดนี้ เหลือก้อนหนึง อ่าเจ้าสองคนไปปั่นกันเด้อตัดกับปั่นกันกับพวกนี้เด้อ อ่าน้องบิวปั่นกับพวกนี้เด้อล่ะเด้อโดย ซื้อมาบ่ครบพี่น้อย
ต้องใส่ถ้วยเดีย
<laughs> เด็กน้อยก็ลายพี่น้องเนาะ <laughs> วุ่นวายเนี่ย ไปเอาไม้ไป นี่แหละท่านผู้ชม ทางน้องเดงมันกำลังถ้วยล่างบวงอยู่พี่น้องอ้าเพิ่นได้ต้นหมากไม้มาปลูกเนาะนี่ มะขามมะม่วงก็มี ได้บ่
สิปูสาดให้เพิ่นก่อน
อ่าโอเค หมักมี่พี่น้องลำไยก็มีพร้อมเนาะ
พี่นอนให้น้องแดงก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่า น้องบาเทก็ได้ไปซื้อน้ำเอ็มร้อยพี่น้องมาให้ทางงานทีมงานสร้างเฮาพี่น้อยเนาะ อ่า คักแล้วบัดเนาะ เดี๋ยวบาเทเปิดปากถุงแจกจ่ายเพิ่นก่อนพี่น้อยเนาะ มาสร้างอะ เพิ่มพลัง อ้าวคนน่ะ เอ็มร้อยห้าสิบโปรโมทให้เลยเนาะ <laughs> อ่ะรับให้เพิ่นนะคุณน่ะ อ่า เพิ่มพลัง โดยโดย อ่า เสร็จแล้วสร้างผู้หนึงไปทางใดเนาะ หลังคาบ่ เอ้าหาบ่เห็นพี่น้องบ่เพิ่นไปทางใดเลย อ่า ใช้สร้างผู้หนึงไปทางใดแล้ว เพิ่นเมื่อแล้วบ่ บ่ โอ้เดี๋ยวเด้ อ่ะเดี๋ยวไว้ให้เพิ่นน้ำหลังพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังขึ้นโครงหลังของหลังคาพี่น้องพวกเทิงพวก นี่เหลือสองขวดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ไป
ของน้องนอนเพิ่นก็มีพัดลมแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิบ่ได้ฮ้อนได้อ้าวแล้วบัดนี้
โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งทางห้องน้ำเขาก่อนบัดนี้ โอ้ ทีมงานสร้างพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยยังบ่ได้
เอาซิดกันเลยเด้อ
เออเป็นงานแก้เลยในนี่อยู่ได้ของเรา
<laughs>
ยาก
งานเก่งอย่างกูงานนั่นนั่นเนาะ โดยสบายดีบ่บอย <laughs> คือพายส่งกันคู่บาแต่มื้อนี้
โอ้พอดีว่าไปขอเพิ่นมา
อืมก็เดี๋ยวว่าสิเดินธุดงค์ให้ดอก
บ่
<laughs> หยอกกันเลยสิดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าไวพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นอีกก้อนหนึงก็พอดีอันใส่นี่เลยเนาะเอาอันตัวเป็นรูมาใส่
เออ
พอดีเป๊ะพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ ใส่ทั้งเพื่ออันซองซองเสงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวประเทศเสียวเปล่าอีก ก้อนอันแพ็คหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่พอเลย อีกแพ็คหนึ่งพอดีเนาะสร้างขังแล้วเนาะ เด็ดพี่น้องผมพากันเน็ตซุ่มอยู่ <laughs> ทางขัง <laughs> ไม่ได้น้ำในหยุ่มใส่ระบ่พอ
นะครับ
ตักใส่ระบ่น้ำนะ
โดยโดย
โอ้
นี่แหละน้ำแต่พูดแล้ว
โอ้เด็กพี่น้อง
น้ำ
ครับไปปะเนาะ ถือว่าโอเคเลยพี่น้องสุดยอดเลยเนาะ อ่า ครับครับปะนี้ อ่าบาที่มามานี่ก็มีอ่า รางวัลพี่น้องเอ๋ยมาให้ทางงานทีมงานสร้างเพิ่นนี่แหละนะท่านผู้ชม <laughs> แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวอันมารอลุ้นตอนท้ายคลิปกันพี่น้องเอ๋ยว่าสิเป็นแนวใดนะท่านผู้ชมเนาะ โดย อ่าตามที่เบิ่งนี่ก็บ่ได้น้อยพอบ่ได้เด้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะถือว่าโอเคเลยแหละ กินก่อนก็ได้ไม่สร้างข้าวจี้นะมันบูดได้ <laughs> แต่เช้าพู
เอาคนเอาคนนี้ตัวนี้มัน
โดย
มันเอาพระมันแก้งานนี่
แม่น
อืม
เพิ่นก็เอาผ้ากระจาดมาเฮ็ดหลังคาก่อน <laughs> มันนี่ก็น่าจะโอเคเนาะอันแล้วเนาะมื้อนี้เนาะอันก่อนี่ก็มื้ออื่นก็มีแต่ต่อหลังคา
จะได้ค่อยก็เอาอันนั้นมาตั้ง
แม่น ติดวงกบวงกบก็ สาบหยังก็ถือว่าแล้วแหละพี่น้องเอ้ยใช้งานได้เทพื้นเทหยัง
โอเค
พอดีบ่ ตรงเป๊ะ <laughs> ทำพุ่นก็ใส่ประตูแล้วเรียบร้อยเลยห้องนอนโอ้พี่น้องไอ้ป้าทางสร้างมันกำลังติดบล็อกแก้วว่าซะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมเลย <laughs> ถือว่างามได้เนาะช่างเนาะแบบนี้ก็ คักไปอีกแบบพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวใช้เบิ่งใกล้ๆก่อนปุ๊
เอา เอาพูดมา
อ่าเฮ็ดแบบรับแสงมาจากตะเวนขึ้นแล้วก็ตะเวนตกพี่น้องตะเวนตกก็อีกใส่อีก ครั้งนี้ก็ใส่อีกน้ำพี่น้อยแบบรอบๆเลยเนาะ ส่องส่องแสงพี่น้อย บล็อกแก้วฮะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งรอบๆพี่น้องบางทีก็บ่ได้เคยถ่ายรอบๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> โอ้ เห็นแล้วก็ถือว่าขนาดนี้ได้พี่น้องยังงามส่ำนี้เลย <laughs> แต่แล้วจักสิส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ท่อยังบ่ได้เอามาซ้ำพี่น้องเดี๋ยวสิออกไปเอาจักหน่อยให้เพิ่นมาส่ง โอ้รอบๆ คือบ่กินจ้ะน่ะคือคำไว้ซื่อ
ไว้จังหน่อยก่อนเอาแบบก่อน
บ่ ยังบ่อยากบ่
ยังยัง
อืมหากินข้าวอิ่มเนาะ
สามก้อนแล้ววะ
โอ้โดย
เป็นสามก้อนเลย อ่ะก้อนก้อนเนี่ย
ยังเหลืออีกสองก้อนพี่น้องอันนี้เพิ่น
สอง
เอามีอีกแพ็คหนึ่งพอดีเป๊ะ เวียงพี่น้องเอ้ยเฮ้ยแม่นบ่บ่เวียงบ่แม่นเนาะ
แม่
พอแฟนน้อยบ่
แม่
โอ้โดยสบายดีเด้อ <laughs> ว่าพิษเมื่อกี้เบาเวียงมาแต่เนาะบ่แม่น ถือว่า
มาแต่หึงแล้วบ่บ่เท่
อ่าโดนเติบแล้ว แต่ตอนบ่ายๆพุ่นแหละ
โอ้
แต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าจักโมง <laughs> โดย
อาจจะสองโมงแน่เนาะ
แม่นมากับไผมานี่
มันนี่จะมากับบ่บอย
อืมทีมงานเก่าทีมงานเดิม
แม่
โดย นี่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวอันนี้เพิ่นก็ได้
ไปเบิ่ง
งามอยู่บ่ห้องน้
งามในบ่เท่
ำงามเนาะ
แม่น
<laughs> ขนาดยังบ่เลี้ยวได้เนาะ
แม่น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 นี่
กำลังออกแบบพี่น้องเอ้ย
กำลังออกแบบนี่คือ
ใส่บล็อกของบล็อกแก้วคักเลย
จักแดดจักนั่น
ยามเรียกแล้ว
แม่น
ทางเพิ่นก็เต็มที่ดีพี่น้องเลยเนาะ
เดี๋ยวคนยามดำให้ดำหน้าเนาะ
แต่เริ่มนี่จักมือบ่สร้างนี่นะของงานนี่ สองมือครึ่งพี่น้อง
<laughs>
คูนะเป็นรูปร่างเลย มืออื่นยันแล้วพี่น้องเอ้ย
มือนี่กะใส่โครงหลังคา
แม่น
แม่นฉาบโบก
สาบโอ้บ่เกินอันสี่มือซะพี่น้องเอ้ยแล้วพอง่ายๆ
เทพื้น โดย
ถามพอไปหน่อยว่าเนาะ
แม่นแม่น หันมาทางพี่จอนบัดนี้พี่น้อยเนาะป้าเพิ่นมานั่งให้กำลังใจบ่ <laughs> เป็นจั่งใดผลงานคักอยู่บ่
คักอยู่
คักอยู่ ห้องน้ำนี่ได้คักอยู่บ่
คักอยู่
คักเนาะ มักอยู่บ่ติดแก้วให้แบบนี้
อืม คักอยู่
อันเจ้าคิดว่าเพิ่นติดไว้เพื่อหยังเพื่อเยื้องบ่
ไว้เยือง
เพื่อเยื้อง <laughs> คิดเจ็บเจือเพื่อเยื้องบ่ อ่านี่เพิ่นติดก็คือมีแต่ว่าให้อันแสง ส่องเข้าไปในห้องน้ำพี่น้องเพื่อว่าบ่ให้มันมืดเนาะท่านผู้ชม พี่จอนเพิ่นว่าไว้เยื้องว่าซั่น <laughs> นี่แหละเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะบ่เคยเห็นบ่เอ่ย
สองเมตรตัวนี้ตัวนั้นสองเมตรห้าสิบตัวนี้สองเมตรสองเมตรกะ
อืม โดยโดย ก็บ่ว่ากันพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้นำแน่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิเอิ้นทางสร้างเพิ่นมาร่วมโตกันบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าก็สิได้มอบอันรางวัลให้ทีมงานทางสร้างเฮาพี่น้องเนาะ พุ่นแหละทางทีมงานสร้างตัวบ้านนะพี่น้องเนาะ
ต้องลงจะใช้ก้อนเดียววะ
มองได้
เนี่ย จะใช้แถวเดียววะ
แม่นแม่นแม่นใส่ใส่ตัวนี้ เพียงตัวนี้เลยนี่
อืม
ตั้งตัวนี้เลย
อืม มันจะต่ำบ่
บ่ต่ำดอก
อืมอ่า
โดย
ถับดังสองก้อน
อ่ะไปสร้างข่าวอันโฮมก่อนเดี๋ยวมีแนวสีอันมอบให้บ่คนเข้ามา <laughs> รางวัลพี่น้องเอ้ยเล็กๆน้อยๆเนาะ พี่แหละมาพี่เด้อพวกคนเด้อ อ่า มามามาเข้ามามา
เพิ่นจะให้ผู้ผู้ห้าแสนห้าแสนเลย
<laughs> ผู้หาเซนหาเซน คือหูแท้บ่ให้ผู้ละหาเซนหาเซน <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ มาสร้างเข้ามาไปแทนแล้วบัดนี้ ล้างมือบ่อืม ยับเข้าใกล้กันกว่านี่
อืมเราเบิ่ง
<laughs> ชิดๆกันแล้วนะมันจะเห็นมุมกล้องมันบ่กว้างอะนะ
เฮานั่งกินไปซีใกล้เขาเนี่ย
แม่นอยากให้เห็นเบิดทุกคนก่อนนี่
มามามา
อ่า
เป็นมานั่งข้างหลัง
<laughs>
บ่แล้วมานั่งนี่
นั่งรถนั่งรถหม้องใดก็นั่งเนาะ
กล้องมันมันบ่หมดนี่มานั่ง
โอเคเนาะพี่น้องเนาะบาเทมามื้อนี้ก็มีรางวัลพี่น้องมาให้ทางทีมงานทางสร้างเพิ่นแหละ อ่าก็เพิ่นสงสารนี่แหละอันกับทีมงานทางสร้างเพิ่นก็ เฮ็ดแบบออกมาได้ดีหั้นนะเพิ่นชมเชยเลยว่าซั่นก็เลยอยากให้รางวัล <laughs> ทั้งสองทีมนั่นแหละเฮ็ดดีเบิดพี่น้อง โดยเอาไผเป็นหัวหน้า ผู้นี้บ่ ทีมนี้เด้ซะ ผู้นี้บ่โอ้โดยโดย มาซะบัดนี้มอบให้เพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกน้องจำไม่ได้โอ้ย
คนละเล็กละน้อย <laughs> เออ
หัวหน้าเราผู้เยอะเซ็ตจังแซงไป อืม เห็นบ่
มอบให้ทีมงานสร้างห้องน้ำก่อนเนาะ
อืม
อ่ามาเลยพี่น้อง อ่านับเบิ่งดูหันเท่าไดฮะ ข่อยก็ลืมเลยเหล็บไว้เหล็บไว้
หนึ่งสอง สาม สี่ สี่แสนสี่แสนสี่สิบห้าพัน
สี่แสนสี่สิบห้าโอ้นี่พี่น้อง จดไว้เนาะ
อืม
อ่าให้หัวหน้าสร้างนี่ อยู่ที่สิบห้าดอลพี่น้อยทางเมเพิ่นให้มา ก็เป็นเงินกีบก็สี่แสนสี่สิบห้าพันพี่น้อยเนาะ อันนี้สำหรับหัวหน้าพี่น้อย อ่ามาหัวหน้าอันฝ่ายทางเฮือนบัดนี้ สิบห้าดอล <laughs> นับเบิ่งดูครบบ่ อ่าสิบห้าดอลก็อยู่ที่สองแสนหกสิบเจ็ดพันกีบพี่น้อยเนาะ
อืม
อ่า
เป็นสนับสนุนเฮาโอ้ย
เอ่อสองแสนเจ็ดสิบพันกีบเนาะ
อ่าให้ไปเลยเพราะว่านั่นนี่สองแสนหกสิบห้าพันก็เลยให้พบ
อ่า อ่าจะอ่าทางนี้ก็ได้รับเรียบร้อยเด้อทางนี้ก็เด้
เออได้ครับ
โดย
อ
ทุกคน
อ่ามาทางอันลูกมือเพิ่นบัดนี้
อืม
ลูกมือเพิ่นนี่เท่าไรเด้เนาะเอ้ยบ่แม่นตัวนี้พี่น้อง <laughs> แป๊บหนึง ยัดไว้เพราะว่ายังลืมใส่ถุงส่งไปหน่อย ผู้นี้ห้าดอนพี่น้อย
อืม
อ่าลูกมือ
อ่า
<laughs> นับเบิ่ง
ใจ ใจขอบใจหลาย
นี่แหละพี่น้อย ก็คือแปดสิบเก้าพันกีบพี่น้อยเนาะ
ๆนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย มาทางนี้อีก หาจกหาก่อน ทางผู้นี้ลูกมือคือกัน หาดอนพี่น้อยแปดสิบเก้าพันกีบเนาะ
เออได้รับแล้ว
<laughs> ครบบ่ ครบเนาะ อ่ะจบก่อนพี่น้องมาเลยอีกผู้หนึ่ง <laughs> ยันลงพี่น้องไงอ่ะผู้นี้หาดอนคือกันผู้นี้ก็ได้ แปดสิบเก้าพันกีบพี่น้อยเนาะ นี่แหละ ได้กันกะดีมุกดีใจบัดนี้เนาะโดย
เออดีมุกดีใจ
อ่า
<laughs> อามีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะ
มุกขอบใจเออ
ให้ทางงานขอบบุญขอบคุณผู้ละคนให้ทางหัวหน้าท่านนี้ก่อน
อ่าซื้อเพิ่นเพิ่นได้เนาะ
อ่าแม่แป๊บนึง ใส่เด้บัดนี้เนาะ
ไม่แสงบ่
ขอยก็ลืมบ่แม่นแม่อัน แม่วิภาพร
เอออ่าขอขอมกขอบใจเนาะทางแม่วีภพรจาก สหรัฐอเมริกาเนาะที่ทาง
ยู เอสเอ
เอ่อ วี ดี
โดย
ที่ได้มา มีน้ำใจเนาะช่วยทั้งสร้างทั้งเฮือนเนาะก็สิบห้าดอลก็ได้รับเป็นทีเอ็มเลยเด้อนี่
โดย
ขอให้
ตัวนี้จักดอนก็จะดี
แม่จงมีสุขภาพแข็งแรงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีร่ำๆรวย
สาธุ
แน่
ๆสาธุเด้อ
เนาะ อ่าบัดนี้ทางอันผู้นี้บัดนี้ อวยพรให้เพิ่นแหน่
แม่ยัง เออ
ทางแม่วิภาพร
เออ แม่วิภาพรเอาขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า
เจ็บจะได้นี่
<laughs> โดย
แข็ง
สาธุเนาะอ่ะมาทางหัวหน้าอันฝ่ายของน้ำเพิ่นนี่
อ่า แม่วีพพรเอ้ยเธอหน้าจะได้ให้เจ้าสนับสนุนมาหลายๆเออมีงานใหญ่ๆอะไรให้ทีมงานเพิ่นไปไปนำเอาสร้างโลด
ไปซอยเนาะ
เออสนับสนุนนี่เลยข่อยก็ดีมุกดีใจ
โดย
ให้รับไม่รวยต่อไปให้มีเงินมีทองกลัวได้ข่อยอีกส่งมาให้ข่อยสร้างอยู่พี่อ่าเป็นผู้เฮ็ด
โดย โดยสาธุอ่ะพวกนี้อีกบัดนี้อวยพรให้เพิ่นแหน่
เออ
ไม่ยังไม่ยัง
แม่วิภาพร
แม่วีพพร
โดย
อ่าแม่ไม่ได้บอกแล้วอันให้อยู่ดีไม่แห้งอันมาช่วยเหลือลูกหลานอยู่ทั้งนี้ทั้งสร้างทั้งนี้เฮ็ดทั้งนี้ของน้ำ
โดย
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยบ่ให้ช่วยเทื่อ
อืม
อ่า
สาธุอ่าคนสุดท้ายบัดนี้ <laughs> โดยแม่วิภาพร
ให้พรเลย อยู่ดีมีแห้งให้มีสุขภาพเข้มแข็ง
<laughs> อ่ะโอเคจ้ะ
ความเจ็บว่าความไข้บ่ให้มี
เจ็บได้ความไข่ไฟมีแล้วเออให้ร่ำให้รวย
โดย
ให้ร่ำให้รวย
นี่แหละเพิ่นไปถึงนี่ใช่เนาะ
เอออยู่มันขอนยืน
สาธุเนาะ
ช่วยเหลือ
ก็ทางสร้างก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเนาะได้แบบรางวัลแหละพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
เจ้าเจ้า
ก็เพิ่นก็ชื่นชมตลอดแหละป้าว่าฝีมือสุดยอดว่าสองทีมนี่ว่าซั่น
อืม
เข้ากันได้เลยว่าซั่นเนาะเพิ่นก็เลยมอบรางวัลให้
สร้างก็มีแต่สร้างเถ่าเนาะ มันอันนั้นจะตีมันหัน
<laughs> โดย
โอ้ยมันแดดเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยขอบุญขอบคุณทางแม่วีภาพรหลายๆเนาะโอเคชาวอ้ายบัดนี้ขอตัวก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยสบายดีบ่สุทุกคน
เออ เจ้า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 สบายดี
โดยน้องพี่น้องตอนนี้บาวเทก็ได้ออกมาจากบ้านน้องแดงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็ได้มอบเงินให้ทางสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องทางสร้างก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องเอ้ยเนาะดีใจที่มีผู้ใหญ่ใจบุญอุปถัมภ์ค้ำสู้พี่น้องเอ้ยนี่แหละเป็นติ๊บพี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้ <laughs> ก่อนอื่นเนาะบาวเทก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่วิภาพรเนาะที่ให้บาวเทเป็นสะพานบุญให้ที่ไว้เนื้อเชื่อใจเนาะโดยก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังมุ่งมั่นปรารถนาเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบให้รื่นไปเมื่อหน้าหยิบจับหยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเด้อแม่เด้อเนาะเจ้าให้มาส่ำนี้ขอให้กลับไปหาเจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อไปไสมาไสขอให้ตลอดปลอดภัยขอให้มีแต่คนฮักคนแพง ขอให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อแม่เด้อเนาะโดยโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบาวเทก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี